อย่าเอานิ้วไปปั่นแย่เลยนะคะ บาดนะคะ บาด เพราะว่าความคมเขายังคงมีอยู่นะคะ เบาะโคตรนิ่มมากนะคะคันนี้เบาะนิ่มมากดูดี มาในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถโบให้ราคาพิเศษต้อนรับปีใหม่กันไปเลยนะคะ เหลือเพียง สวัสดีค่ะ พบกับโบอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ อันดับแรกเลยต้องสวัสดีปีใหม่ลูกค้าอีกท่านนะคะว่าปีนี้เป็นปีกระต่ายทองนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะ ไม่ต้องพลาดเลยนะคะ เข้ามาดูที่เต็นท์ TK Good Car ของเราได้นะคะ กับช่วงเซลล์มาช่วยขายรถก็ดูผ่านช่อง YouTube ของเราได้อีกเช่นเดิมนะคะ บอกเลยวันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ สไตล์ Eco Car นะคะ มานำเสนอเป็นรถเล็กๆนะคะสำหรับวัยทำงานแล้วก็วัยนักศึกษาที่อยากจะใช้นะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ และที่สำคัญราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆด้วย เป็นตัวนี้เลยนะคะ Suzuki นะคะ Celerio นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล ประหยัดน้ำมันแล้วก็ขับขี่สบายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะว่าเจ้าตัว Celerio คันนี้ น่าใช้มากน้อยเพียงใดบอกเลยว่าสภาพคันนี้คือสวยสดงดงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยค่ะ ค่ะมาดูเลยนะคะว่าเจ้าตัว SUZUKI CELERIO คันนี้นะคะ ด้วยโฉมลักษณ์ออกแบบสไตล์มาคล้ายๆกับ Suzuki Swift แต่ตัวนี้มันจะออกแบบมาให้ในส่วนของตัวเป็นรูปร่างเรียวนะคะเรียวตรงโค้งนะคะไม่ไม่ออกมนนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะของเขาจะออกแบบไฟมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลอดโคมไฟจากศูนย์เดิมๆนะคะ เป็นหลอดไฟตัวฮาโลเจนนะคะ อันนี้ไฟใสคมชัดมากๆนะคะแล้วก็ออกแบบตัดด้านหน้ามานะคะ ให้มีในส่วนของ ช่องระบายอากาศนะคะ ความร้อนจากภายในเครื่องนะคะ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวพลาสติกนะคะไฟเบอร์กันแรงกระแทกกัน รอยขีดข่วนอย่างดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ โลโก้โครเมียมนะคะซูซูกินะคะ บอกเลยว่าสวยมากเป็นตัว S เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของช่องระบายอากาศอีกเช่นเดิมนะคะ เป็นในส่วนของตัวพลาสติกไฟเบอร์เหมือนกันนะคะ ก็คือกันแรงกระแทกกันแรงขีดข่วนได้ดีนะคะคันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ บอกเลยว่าสีขาวสวยมาก เป็นสีขาวมุกนะคะ ออกโทนขาวมุกเลยนะคะ ยางพร้อมล้อแม็กสวยๆคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมาก ยางเป็นตัวขอบ สิบห้า นะคะ แล้วก็ดอกเต็มๆอย่างนี้เลย ขับขี่นานนะคะ ที่สำคัญลูกค้าได้แม็กไปแบบสวยๆเลย ขับไปแบบว่า ไม่ต้องไปแต่งแล้วนะคะ คันนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ก็จะออกแบบมานะคะ ให้ตัดกับตัวสีรถนะคะ ก็คือเป็นตัดดำนะคะ ซึ่งไม่ได้ทำเป็นโทนสีเดียวกัน เพื่อให้มันดูอ่าตัว สีขาวกับสีดำเนี่ย มันตัดกันก็คือค่อนข้างที่จะดูหรูมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ เวลาที่ลูกค้าขับขี่ส่วนทางตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยวข้างนะคะ อันนี้ให้เราได้มองเห็นแล้วก็ตัดเป็นดวงสีส้มตรงนี้ให้เห็นได้ชัดเจนเลย มองว่าเป็นไฟเลี้ยวเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีมือจับก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ เพื่อให้มันตัดกับตัวรถนะคะ เป็นคันสีขาวนะคะ จริงๆคันนี้บอกเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมาย แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้เล็กๆ ขับสบายๆนะคะ อันนี้โลโก้ของเขาเลยนะคะ Suzuki นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโครเมียม ออกแบบมาก็คล้ายๆ Suzuki Swift แต่ว่าก็จะค่อนข้างที่จะทรงนะคะ ด้วยทรงของเขาอาจจะดูดูสูงกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าปริมาณความกว้างก็คือเท่าๆกันพอๆกันด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบรกนะคะ ดวงที่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของเขาเลย Celerio นะคะ ตัวนี้ก็เป็นโครเมียมเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ท้ายนะคะ ให้สองจุดนะคะ อันนี้แถมให้มานะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวรถบอกเลยว่าสวยนะคะ สภาพดีนะคะ บอดี้หน้าหลังเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นซีลเดิมจากโรงงานจิกเข้าและคืนตัว แปลว่ารถเนี่ย ฝากระโปรงท้ายก็คือไม่ได้มีการในส่วนของตัวชนหนักหรือทำสีนะคะ รอย คิว ซี อาร์ ยังคงปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกจุดนะคะ ฝาท้ายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของเขานะคะ ถามว่ากว้างไหม อันนี้สำหรับนะคะ ใส่สิ่งของสัมภาระได้นะคะ ค่อนข้างที่จะอ่าพอสมควรนะคะ ก็ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปสำหรับรถอ่าวัยทำงานนะคะ ที่ใส่อุปกรณ์เอกสารก็สามารถวางขายได้ ด้านล่างนะคะ คันนี้จะไม่มีติดแก๊สนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันนะคะ หนึ่งพัน ซีซี เท่านั้นเอง ซึ่งประหยัดน้ำมันแล้วก็รถขับขี่ได้แบบสบายๆ อันนี้อุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงแล้วก็มีในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ อันนี้จากศูนย์ให้มาก็คือยังคงไม่ได้ใช้งานนะคะ ใช้อยู่ รถไม่มีติดแก๊สนะคะ ไม่บล็อกเดิมนะคะ คิว ซี จากโรงงานเดิมนะคะ ไม่มีการแกะไม่มีการเจาะรูนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเนี่ยค่ะน็อตเดิมคมๆเลยน็อตยังคมกริบอยู่เลยนะคะแล้วฝานี่ค่ะฝาท้ายไม่ได้มีการแกะดูได้เลยนะคะ ซึ่งรถเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างที่สภาพสวยเลยนะคะนี่ขนาดรถยังไม่ได้ล้างนะคะอันนี้บอกเลยว่ายังสวยขนาดนี้คือสีด้วยสีของเขาด้วยเป็นสีออกขาวมุกนะคะซึ่งป้ายแดงสีขาวมุกแพงแน่นอนนะคะโบพามาดูด้านท้ายอ่าด้านท้ายก็คือกว้างนะคะบอกเลยไม่ได้แคบนะคะตรงนี้กว้างมากนะคะรถยังสภาพดีเลยนะคะ ที่สำคัญเดี๋ยวเราโบจะแกะอันนี้คือรถสภาพเดิมจากโรงงานนะคะเม็ดอาร์ตยังคงอยู่คมทุกจุดนะคะแล้วก็ไม่มีการแตะแต่งเติมสีไม่มีการโป๊นะคะไม่มีการรอยตัดต่อนะคะอันนี้ยังเป็นคงสภาพเดิมจากโรงงานนะคะเหนียวหนึบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะรถไม่ได้มีแกะการแกะชิ้นอุปกรณ์อะไรนะคะ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมๆนะคะสีเดิมๆเลยนะคะ ชิ้นโครงด้านหน้าก็ยังเป็นโครงชิ้นโครงเดิมนะคะไม่ได้มีรอยตัดต่อนะคะหรือโป๊สีอะไรไม่ไม่มีเลยนะคะ คือสีเดิมนะคะทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องเขาบ้างนะคะว่าคันนี้ห้องเครื่องเขานะคะสวยแล้วก็บล็อกเดิมเครื่องเดิมหรือเปล่านะคะเราเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เลย รถสภาพ กิฟเลยนะคะอันนี้คือสภาพเดิมๆมาจากเจ้าของเลยนะคะคือนี่นะคะเครื่องห้องเครื่องก็ยังเป็นเครื่องเดิมนะคะนี่สัญลักษณ์นะคะ Suzuki นะคะแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูจุดหลักๆนะคะนี่เดี๋ยวโบจะแพนมาให้ดูนะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะไม่มีแกะไปทำสีนะคะบอกเลยว่า เดิมๆนะคะริ้วรอยเหลี่ยมคมนะคะของเขาหลักๆลูกค้าดูเลยว่ารถเนี่ยมีการทำสีเอาไปเคาะเอาไปทำอะไรเนี่ยมันจะดูจากเหลี่ยมจากคมเนี่ยค่ะอันนี้ยังมีความคมอยู่ของของเขามาจากเดิมของเขาเลยคืออย่าเอานิ้วไปปั่นแย่เลยนะคะบาดนะคะบาดเพราะว่าความคมเขายังคงมีอยู่นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะการน็อตคานนะคะก็คือยังเป็นน็อตเดิมไม่มีการแกะนะคะคานเดิมเลยนะคะ น็อตยังเป็นคงสภาพที่ดีรอย คิว ซี จุดร้านต่างๆของทางโรงงานนะคะก็ยังคงมีครบนะคะทุกจุดเลยอันนี้สวยจริงค่ะบอกเลยว่าสวยมากสภาพดีเลยนะคะลูกค้าเอาไปเนี่ยประทับใจแน่นอนนะคะได้รถเอาไปใช้ยาวๆเลยนะคะโอเคห้องเครื่องโอเคสภาพดีไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ห้องเครื่องทุกอย่างสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะภายในของเขาจะเป็นภายในแบบไหนนะคะฟังก์ชันลูกเล่นการใช้งานยุ่งยากมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในของเจ้าตัว Celerio กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วฟังก์ชันการใช้งานของเขาก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ เดี๋ยวโบลองสตาร์ทเครื่องก่อน อ่าสตาร์ทติดเลยนะคะ ทีเดียวรถไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานไม่ได้ยากเลยนะคะ ก็คือในส่วนของลูกเล่นนะคะ สามารถใส่ ซี ดี ได้นะคะ ตรงนี้จะมีช่อง ซี ดี ให้เห็นเลยนะคะ แล้วก็สามารถเสียบสายเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ก็คือสาย ยู เอส บี เชื่อมต่อได้เลยนะคะ มีให้ดูตรงนี้นะคะ แล้วก็วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อันนี้ก็ใส่ใส่ได้เหมือนกันฟังได้นะคะ แอร์นะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากนะคะคันนี้บอกเลยว่ามันปรับระดับได้ถึงสี่ระดับนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ปิดเปิดได้เลยนะคะ เด็กก็สามารถใช้ได้นะคะ สอนเด็กเปิดเองก็ยังได้เลยนะคะ แอร์เย็นมากนะคะ ระดับความเย็นลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของเขาที่เขาให้มานะคะ ด้านด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ที่เสียบบุหรี่นะคะ หรือจะเป็นเชื่อมต่อที่เสียบสายชาร์จแบตก็ได้นะคะ มีให้มานะคะ ระบบเกียร์ของเขานะคะ จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ ก็คืออัตโนมัติ และที่สำคัญเนี่ยข้อดีก็คือมันจะอยู่ช่วงตรงนี้นะคะ คอนโซลตรงกลาง ซึ่ง มันจะไม่ได้ขวางอยู่ตรงช่วงตรงนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นข้อดีเวลาที่เราจะทำอะไรจับเนี่ยคือป้องกันการเราเอามือไปโดนแล้วเกียร์มันจะเลื่อน อันนี้ก็คือเหมาะเลยนะคะ ที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาจะให้มาเป็นสองช่องว่างก็คือสามารถวางสิ่งของแล้วก็วางแก้วน้ำได้นะคะ อันนี้ก็คืออยู่ระดับนี้ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะ เอื้อมไปไหนนะคะ อยู่ระดับมือเราจับขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของด้านท้ายตรงนี้ให้เราด้านหลังนะคะ ไว้ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำได้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเบรกมือนะคะ คือก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ระดับมือเราเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่เอกสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารคู่มืออะไรก็คือสามารถใส่ลงไปในนี้ได้เลยนะคะ มีช่องให้นะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เหมาะเจาะเลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของเจ้าตัว Airbag นะคะ Airbag ให้คู่หน้าสองจุดนะคะ จะเป็นฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะ อ่า ไปใช้งานได้จริงนะคะอันนี้โบทดสอบให้ดูเลยว่าใช้งานได้จริง เวลาลูกค้าเข้ามาดูนะคะ ดูจากที่โบรีวิวแล้วลูกค้าก็ยังสามารถเข้ามาทดสอบมาดูได้ อันนี้เห็นไหมยังไม่ได้แกะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของที่บังแดดนะคะ ซึ่งฝั่งคนขับเนี่ยจะมีกระจกให้นะคะหนึ่งบาน ด้านบนอ่ะมันก็จะเป็นในส่วนของคล้ายๆเหมือนผ้านะคะ ชิ้นผ้าอ่ากำมะหยี่พองๆอะค่ะ เพื่อมันก็ยังช่วยในส่วนของตัวความร้อนนะคะ ก็คือโอเคเลยนะคะ โทนกับสีเป็นสีออกเทาๆ ก็คือแมทกับตัวโทนรถนะคะ ไม่ได้ทำให้เป็นมืดนะคะ เพื่อให้มันตัวนี้มันยังมีในส่วนของช่วยให้ การมองเห็นแล้วก็ภายในเนี่ยมันดูสว่างขึ้นด้วยนะคะ กระจกก็คือจะเป็นระบบ ใช้นะคะ ไฟฟ้าก็คือปรับมือได้เลยนะคะ ใช้งานได้ทั้งหมดสี่บาน ตัวนี้ก็คือปรับเป็นระบบออโต้นะคะหนึ่งบานฝั่งคนขับนะคะ ใช้ได้ แล้วส่วนกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าสามารถใช้มือนะคะ ตรงเนี้ยไอ้ที่มันส่วนเกินตัวนี้มาเนี่ย ลูกค้าปรับโยกดูระดับสายตาที่ลูกค้าจะจะมองนะคะ แต่ว่าเวลาพับนะคะ มันจะเป็นระบบแมนนวลนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ พับ เป็นใช้มือกดเข้ามาได้เลย ซึ่งไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เพราะว่าด้วยตัวรถของเขาก็คือไม่ได้ห่างจากเรามากก็คือพับเข้ามา ข้อดีของกระจกที่เราใช้มือเนี่ย คือในกรณีถ้าเกิดเรากางอยู่อย่างเงี้ย แล้วถ้ามันเป็นระบบอัตโนมัติเนี่ย คือมันสามารถทำให้ตัวมอเตอร์นะคะ ของกระจกเสียได้ เวลาบางคนอ่ะเขามาพับของเรา ซึ่งมันเป็นระบบปรับไฟฟ้า แต่เนี้ยมันเป็นแมนนวลเนี่ย เราไม่ต้องกลัวเลย ปรับได้ปกติ แล้วองศาการมองเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะลองไปนั่งดูด้านหลังนะ ว่าคันนี้นั่งได้มากแค่ไหน แล้วก็กว้างแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของเจ้าตัว Celerio กันนะคะ จริงๆแล้ว รถเนี่ย ไม่ได้แคบนะคะ คืออย่างตัวอย่างโบเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเป็นเป็นสาวอวบตัวใหญ่เลยเหมือนกัน ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ ยังเข่าก็ยังไม่ชนนะคะ แล้วก็นั่งก็ดูไม่ได้อึดอัดนะคะ ด้วยเบาะของเขาเนี่ย ด้านท้ายข้อดีคือเขาไม่ได้ทำเบาะมาต่ำจนเกินไปนะคะ ก็คือทำให้มันระดับเหนือสูงขึ้นมานิดนึง ซึ่งเวลาคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะไม่รู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่เมื่อยนะคะ อันนี้คือสบายและที่สำคัญนะบอกเลยว่า เบาะโคตรนิ่มมากนะคะคันนี้เบาะนิ่มมากดูดีหนังมันเป็นหนังแบบ คือนิ่มเลย คือนั่งยังไงก็ไม่รู้สึกว่าปวดเมื่อยเลย คือเขาทำมาด้วยค่อนข้างดีเนี่ยคุณดูดิมันบีบแบบบีบได้เลยนะคะ หนังไม่แข็งค่ะ แล้วก็หุ่นอย่างโบเนี่ยก็สามารถนั่งได้สามท่านเลยนะคะแต่ตัวเล็กๆก็สามารถนั่งได้ถึงสี่ท่านเช่นกัน ก็คือสบายๆเลยนะคะ ออกแบบดีไซน์มาเป็นเบาะหนังทั้งคันสีดำนะคะ เบาะนิ่มมากนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็ออกแบบมาเหมือนรถสปอร์ตเลยนะคะ ดูทรงเบาะดีคือน่าใช้แล้วนะคะ สวยมาก ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถคันนี้ที่โบนำมาเสนอมารีวิว บอกเลยว่าเป็นรถสไตล์อีโคคาร์ที่น่าใช้มากเลยนะคะ แล้วก็รถเนี่ยพร้อมใช้งานมากๆ และที่สำคัญบอกเลยว่ากับราคานะคะ สุดประหยัดมากๆนะคะ บอกเลยว่าต้องว้าวเลยนะคะ จากราคาตัวนี้นะคะ หน้าป้ายเนี่ยเราตั้งขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่นะคะมาในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถโบให้ราคาพิเศษต้อนรับปีใหม่กันไปเลยนะคะ เหลือเพียงราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท SUZUKI CELERIO นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวคันนี้คือราคาโคตรสุดประหยัด และที่สำคัญผ่อนสบายๆนะคะ นานได้จนถึง แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้านะคะจะสนใจซื้อเงินสดจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการ ยังคงมีบริการเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเซ็นเอกสารจัดไฟแนนซ์ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเซ็นเอกสารกับเราได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ยังมีบริการวิ่งส่งรถให้กับลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งสำหรับคันนี้เป็นคันแรกนะคะ ของปี สองพันยี่สิบสาม ที่โบเอาออกมารีวิวนะคะ ซึ่งเป็นรถที่เข้ามาคือเห็นแล้วก็อยากจะแนะนำรถดีๆให้กับลูกค้านะคะ ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ Suzuki นะคะ Celerio นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวคันนี้นะคะ กับราคาโปรโมชั่น สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะ อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าว่าจะมีรถรุ่นไหนเข้ามาใหม่สวยๆนะคะ ให้กับลูกค้ามาชมดูอีกทีหนึ่งก็เอาไว้ติดตามชมกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันอาทิตย์หน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ